ครับนักบินได้ถูกยิงตกแล้วนะครับ นักบินได้ถูกยิงตกนะครับ
ตัวยังมี ยู อาร์ ที ไอ แต่ว่าไม่แต่ว่าแบตหาย
ทางนักบิน
วางไว้แล้วหายเฉย
ได้ส่งตำแหน่งสุดท้ายของ Emergency Locator Transmitter นะครับ มาให้ แล้วนะครับ ทหารดักรับได้นะครับ ทหารดักรับได้ตอนนี้ในลายทหารมี Emergency Locator Transmitter โผล่มาแล้วนะครับ ขอให้ผบหมู่นะครับ ขอให้ผบหมู่ทุกนายผบฐานทุกนายนะครับ ดู ครับว่านักบินส่งมาตำแหน่งไหนนะครับ และเรา วางแผนในแผนที่ที่ให้นะครับ ตอนนี้ครับผม
จริงจริง ผู้ใดจะรับ วิทยุรับ นี่สั่งเลย
ขึ้นทับได้แล้วครับ ถ่ายเร็วครับผม ตอนนี้นักบินโดน
ไม่พลวิทยุอยู่กับจะอยู่กับผบเพราะว่าพลวิทยุต้องต้องพูดคำสั่งจากผบผบสูงสุด
ล้อมอยู่ครับ
เอางี้ดีกว่าพี่
ก็เดี๋ยวให้พี่มิวอยู่กับ
รับแผนที่ล่าสุดไปเลย
พี่เขา ก็เนี่ยก็
แล้วผบไม่แตกก็หน่วยรับ ก็บอกพี่ให้ไปรับไอ้คือผบแล้วไปก่อน
ขออนุญาตนะครับ ตอนนี้นะครับ นักบินอีกนายที่บาดเจ็บนะครับ เสียเลือดเป็นจำนวนมากนะครับ มีเวลาให้อีกหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงอาจจะถึงหนึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับหนึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ ขอนะครับ ให้รีบหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับ
อ่า ตรงไหนอ่ะ
ต้องไปรับนักบินกี่คนนะพี่
สองคนครับ นักบินจะมีสองคน คนหนึ่งปกติอีกคนหนึ่งขาหักนะครับ
อ่ะวิดีโอละโอเค
เจอคนปกติ
ไม่ใช่ผมพี่ต้องรับพี่ก่อน
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ของเราขึ้นเดิมนะ
ของเราขึ้นเดิมอ่าโอเค
test test test
ส่งส่งส่งทหารบางส่วนไปก่อนได้ไหมครับเพราะว่ามันช้าแล้ว
แก้ไขแก้ไข สองสี่ห้า
สามห้า
กองสี่ห้าครับ
สามห้าบีก็ที่นั่งเดียว
เอ่อวัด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 แป๊บนึง
โอ้โห
สองสอง สองสี่ห้าสี่ห้าศูนย์
ช่างเครื่องช่างเครื่องเขาซ่อมอยู่แล้วไม่รู้ติดไปด้วย
สักครู่ครับ
การติดต่อสื่อสารนะครับ ในหมู่อ่ะขอให้ติดต่อแค่ในหมู่นะครับ มีแค่ผบหมู่นะครับ ที่สามารถติดต่อกับผบฐานได้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นการติดต่อสื่อสารจะเละเทะเหมือนเมื่อวานนะครับ
แต่ ให้วิทยุอิงได้ไหม ให้วิทยุอิงได้ไหม เอาอิงไม่ต้องใช้เหรอ
หมู่เราอยู่กับผบตลอดเวลาหารถชื่อให้หน่อย
ใช่ ผมคงไม่ได้บูแล้วล่ะใกล้ผมนะ
ไม่ต้องกลัวครับไอ้วันนี้ผบบูได้ครับ ไม่ต้องกลัวครับวันนี้ผบบูได้ครับ
พี่ครับรบกวนครับพี่ วันนี้ผบรู้
หลังหมวกผมมันจะมีสายแบบแน่นๆเลยพี่แล้วแผ่นนี้ยัดให้ผมยังไง
เราต้องส่งเข้าไปไหนเอาตรงไหน
นี่มีสาย
อ๋อได้
เดี๋ยวเราต้องส่ง
ใครทดสอบส่งหมูไหนเข้าไปก่อน
นั่นไง หมู่หนึ่ง
แยกหมู
หมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งเรียงแถว
สองอยู่ไหนเนี่ย
หมู่สอง
หมู่สามแล้วครับ
ซัพพอร์ต
หมู่สาม
คนดับ
หมออยู่ตรงกลางครับ
โอ้ไม่อยู่ไหนวะเสียง
โคที่โค หมอเอาเหี้ยหมอหมอหายหมออยู่ตรงกลาง
หมออยู่นี่อะหมอทำไมเหลือคนเดียว
หมอหมอนั่งบนเสา
โอ้มีสารยังไม่มาอีกเหรอ
หมอ
อ้าว
หมอครับ
เป็นหมออีกแล้วได้
หมอยหมอย
ครับ
หมอมาแล้ว
หมอยหมอยอยู่อย่างนี้
support เหลือสามคนนะครับ หมอเหลือสอง
วันนี้สู้ๆนะครับ
อ่านี่ไง support
แจ็คแจ็ค
นั่นแหละ แล้วหัว หัวหัวไปหยิบอะไรไม่รู้ ลองผบทหารมาแล้ว support นะแต่แบบกะมายิงอ่ะ
พี่คิดว่ามันจะแน่นไหม
เฮ้ยเอาไว้ข้างหน้าดีกว่า
ไม่รู้
ใช่
ผมเรียนมาผมเรียนมาผมเรียนมา
ทดสอบทดสอบ
เออ จะได้มองเห็นง่าย
แต่แต่แต่
เอาไม่ใช่
ฝั่งนู้นมองเห็นง่าย
ฮะ
ฝั่งนู้นมองเห็นง่าย
เฮ้ยฝั่งเราเลย
พร้อมไหมสองพร้อม
สองครับคุณสอง
พร้อมไหม
ครับพร้อมหมู่สองพร้อมไหม
สองเดินไปก่อน
พร้อมครับ
หมู่สองเดินไปก่อน
รับทราบ
อันนี้จะได้ยินแค่เรา เนี่ยล็อกอ่ะ
เป็นยังครับทหาร
โอ้
ล็อก
ไปทางไหนพี่ ส่ง
เบิกหมอไหมพี่
ส่ง เคลื่อนที่เร็วสองสองนายไปลาดตระเวนนี่ไง ได้ได้เดี๋ยวลาดตระเวนหน้า
เรา
ผบครับผบเดี๋ยวหมอไป
ได้ได้เอาไปเลยเอาไปเลย
ทดสอบทดสอบ
กระสุนขอให้เอาตามที่กำหนดนะครับ
เกมออนแล้วนะตอนนี้เข้าพื้นที่การรบนี่ยิงได้เลยนะ
ครับครับครับ ไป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  ไปว่างข้างหน้า
ฮะ
เอางี้ขึ้นตรงอะไปก่อนแล้วเดี๋ยวผบสั่งเองไป
นี่
ต้องระเบิด
ใส่ข้าวต้มมัด
ไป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 
ข้าวต้มมัดไม่ใช่แบบคำนะ
เป็นข้าวต้มมัดจริงๆ ไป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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ๋อ
ไป
มีหนักกว่านั้นใช่ไหม
รอผบ
เสร็จแล้วเราก็ต้องมา
ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ผมยังสงสัยอยู่เลย
อีกใช่ไหม
ว่า
ผบครับ
ถังมันลอยน้ำได้ทำไมรถถังมันลอยน้ำไม่ได้
ปะ ถังอะไรนะ
ไม่มีอะไรแล้วพี่
ผบทหารครับมีตาเทพอยู่นะครับให้ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับสิบนาทีนะครับ
ไปเผื่อเพื่อนร่วมชาติด้วย